เดี๋ยวเข้ามาเลย เดี๋ยวเข้ามาเลย ครับ สวัสดีครับ หลังจากที่ผมกรีดพลาสติกแล้วนะครับ ร่องนี้เรียบร้อยแล้ว อันเนี้ยผมก็พื้นที่ตั้งแต่ซ้ายมือเนี่ยครับจนถึงสุดเนี่ยผมจะปลูกเป็น 3 ชนิดนะครับ ก็จะมี กะเพราโหระพาและเม็ดแมงลักนะครับ ผมจะดีไซน์ให้พื้นที่ตั้งแต่เนี่ยเท่าๆกันนะครับ ว่าปลูกสามชนิดเนี่ยสัดส่วนก็คือให้มันเท่าๆกันนะครับ มาดูเลยครับวิธีการปลูกครับผม อันนี้ก็เป็น เม็ดโหระพานะครับโหระพาที่เป็นพันธุ์ใบใหญ่นะครับ เนี่ยครับวิธีที่ปลูกผมใช้วิธีนี้เลย ก็เนี่ยครับกรีดร่องลงไปประมาณนี้ครับ แล้วก็หยอดลงไปนะครับ ให้มันกระจายกันหน่อย ประมาณสัก 5 เม็ด ฝั่งละ 3-4 เม็ดเนี้ยครับ แล้วก็ทำการกลบดินเลยแค่นี้แหละครับ แล้วก็ตอนเย็นก็เปิด น้ำหยด เปิดระบบน้ำหยดให้มันเปียกแค่นี้เอง เป็นอันว่าเรียบร้อยแล้วนะครับ เหตุผลที่ว่าผมปลูกด้วยวิธีการนี้นะครับ เพราะว่า มันจะมีข้อดีก็คือ 1 เวลาเราปลูกไปแล้วเนี่ย เวลามันโตเนี่ยเราไม่ต้องย้ายกล้า เราไม่ต้องย้ายกล้า หมายถึงว่าการเจริญเติบโตเนี่ยมันจะไม่ชะงัก มันเจริญเติบโตทีเดียวเลย แต่ถ้าเราไปหว่านกล้าอยู่ในแปลงแล้วเอากล้าเนี่ยเอากล้าเล็กเนี่ยครับมาปลูกเนี่ย ข้อเสียของมันก็คือ 1 มันจะชะงักการเติบโตไปนิดนึงเพราะว่าเราต้องถอนออกมาแล้วปลูก แล้วอย่างที่ 2 ก็คือเราต้องมาเขาเรียกว่า มาคุมหลังคาให้มัน4แดด5แดดเงี้ยครับเพื่อไม่ให้มันโดนแดดสัมผัสแดดที่ร้อนเกินนะครับ4-5แดด ซึ่งมันเป็นขั้นตอนที่มันเยอะ เราต้องไปหว่านกล้าแล้วเอากล้ามาปลูก แล้วคลุมหลังคาให้มัน แต่วิธีการเนี้ยก็คือเราหยอดลงอย่างนี้แล้วเรารดน้ำแล้วก็รอการงอกเลย แต่ว่าข้อเสียของมันนะครับก็คือเปลืองเมล็ดพันธุ์ เพราะว่าผมต้องหยอดเผื่อ สมมติเนี่ยถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมก็อยากจะหยอดนะครับหลุมละ10 เม็ด ถ้าสมมุติว่ามันออก5ต้น10 ต้นเงี้ยผมก็จะให้มันสูงประมาณเนี้ยครับประมาณสักครึ่งฟุตเนี่ยแล้วค่อยทยอยถอนทิ้ง เหลือไว้ประมาณหลุมเต็มที่ประมาณ3ต้น หรือ2ต้นบางหลุมก็เอาไว้ต้นเดียวก็ได้ถ้าต้นเดียวมันก็จะเขาเรียกว่าต้นมันจะใหญ่แข็งแกร่งแต่เอาไว้สัก2ต้นครับเผื่อมันตายตอนโตนิดนึง ก็วิธีนี้ก็จะดีแตกต่างกันไปแต่ถ้าหยอดอย่างเงี้ยผมจะชอบแบบนี้มากกว่า ก็คือแล้วข้อเสียอีกอย่างหนึ่งที่หยอดแบบนี้ก็คือถ้ามันมีมดนะครับ มันมีมดนะครับมดถ้าหลุมไหนไม่ออกก็ลองมาดูฮะมันจะมีมดที่ขนเมล็ดไปกิน แต่ก็ไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าผมหยอดเผื่อก็ดึงจากหลุมอื่นเนี่ยมาปลูกแทนหลุมที่ไม่ออกก็ได้ก็ง่ายดีเหมือนกันง่ายไปอีกแบบหนึ่งแล้วก็ save ขั้นตอนของการ ที่ว่า มันยุ่งยาก ให้มันใช้ขั้นตอนที่น้อยลงนะครับ ด้วยการปลูกเมล็ดนี่ แต่ว่าต้องหยอดเผื่อนิดนึงจะเปลืองเม็ดพันธุ์ แล้วก็ระวังมด ถ้าที่ไหนมีมดก็ มดมันจะขนเม็ดไปกินนะครับ เนี่ยครับ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวก็จะหยอดยาวไปถึงสุดนู่นเลยครับ จะมีโหระพา แล้วก็แมงลัก แล้วก็กะเพรานะครับ สามชนิดนี้ เนี่ยครับ ก็หยอดอย่างเงี้ยครับ ง่ายๆ กะๆ เอาครับ หยอดเผื่อ เปลืองนิดนึง ช่างมัน เปลืองช่างมัน ดีกว่ามันไม่ออก แล้วก็ถมเลย แค่นี้ครับ เรียบร้อยแล้วครับ ง่าย เรียบร้อยละ ครับ เดี๋ยวก็จะทยอยปลูกไปเรื่อยๆ ให้มันเสร็จครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคการปลูกกะเพราโหระพา แล้วก็เม็ดแมงลักของผมเองนะครับผม จะใช้ต้นกล้ามาปลูกก็ได้ หรือจะใช้หยอดเมล็ดอย่างนี้ก็ได้ มีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันไปนะครับผม ครับ เดี๋ยวถ้ามันออกแล้วเดี๋ยวผมจะพามาดูอีกทีนะครับผม ครับ สวัสดีครับ